ทนายตั้มโพสต์เคลื่อนไหวแล้วหลังโดนเพ่งเล็งถูกข่มขู่ขนครอบครัวไปต่างประเทศ ตอบชัดจะสู้หรือจะถอย จากกรณีที่นายษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้โพสต์ผ่านเพจเฟซบุ๊กษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนว่าถ้าใครมาขอให้ผมช่วยทำคดีอะไรแล้ว ผมขออนุญาตนำลงเรื่องเพจ แล้วเป็นคดีดังขึ้นมา อยู่ดีๆมาขอให้ลบ หรือดัดแปลงข้อมูลเพื่อเอาตัวรอด ผมไม่ทำให้นะครับ เพจผมเน้นเรื่องจริง และขออนุญาตก่อนเผยแพร่เสมอ จะอยู่ดีๆมากลัวมาขอลบ บอกเลยผมไม่ทำให้ ตัวผมเองก็เสี่ยงเปิดหน้าสู้ มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือต้องรักษา ถ้าใจไม่สู้จริง อย่ามาขอความช่วยเหลือจากผม โดยทนายตั้มชี้แจงว่าจุดเริ่มต้นของโพสต์ดังกล่าวนี้ คือมีนักข่าวช่องหนึ่งไปสัมภาษณ์คุณแม่ของผู้เสียหาย หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จแล้ว ได้มีการนำเสนอข่าวบิดเบือนไม่เป็นความจริง และพูดยุยงทำให้คุณแม่รู้สึกไม่ดีกับทนายตั้มสำหรับประเด็นภาพแชทสนทนาที่ออกมา ทนายตั้มชี้แจงว่าเป็นการสนทนาระหว่างคุณแม่ของผู้เสียหายและคนสนิทที่รู้จักกับทนายตั้ม เลยได้ส่งแชทดังกล่าวให้ทนายตั้มดูจึงได้ทราบความจริง ส่วนประเด็นถูกข่มขู่หรือไม่ เพราะเปิดหน้าชนขนาดนี้ ทนายตั้มแจ้งว่าต้องพาครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศก่อน เพราะคดีนี้เป็นคดีใหญ่ และคิดว่าถ้าคนจะทำหรือข่มขู่ เขาคงไม่ธรรมดาแน่นอน จึงอยากให้ผู้เสียหายทุกคนยังคิดถึงความยุติธรรมของกฎหมาย และฝากถึงผู้ใหญ่ที่มีอำนาจว่า หากทำผิดก็ต้องว่าไปตามผิด ล่าสุดทนายตั้มได้เคลื่อนไหวอีกครั้งถึงกรณีย้ายไปอยู่ต่างประเทศ โดยระบุว่าตัวผมเองปลอดภัยดี และไม่ได้คิดจะย้ายไปไหนนะครับ แต่เพื่ออนาคตที่ดีของลูกผม และจะปลอดภัยกว่า เลยจะส่งลูกๆไปเรียนเมืองนอกในเร็ววันนี้ ตอนนี้ก็แพลนมาดูสถานที่เรียนกันครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองปักหลักอยู่นี่ไม่หนีไปไหน ยังอยู่สู้กับความอยุติธรรมในสังคม จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ผมไม่ได้หิวแสงนะครับ แต่ผมหิวข้าว และประกอบอาชีพเป็นทนายเนติบัณฑิต ที่สู้เพื่อประชาชนต่อไปครับ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ